ผู้เกียรติบ้านหนองแก้วแฟนหมัดแฟนมวยเชียร์มวยเดินสายใกล้เคียงทุกท่านทุกคนด้วยค่ะมาดูมาชมยกที่สี่มาตามกันต่อเลยน้ำเพชรเกียรติเมืองปรางนี่แดงน้ำเงินกับฟ้าทลายโจรช่องจอมพลาซ่า
ยกสี่ครับ น้ำเพชรลุยแล้ว แดงนี่น้ำเงินนี่ฟ้าทลายโจรครับ โอ้โห โอ้มาเอาทีมงาน เสียดำช่องจอมครับ ทีมงานใหญ่ครับจาก ช่องจอมพาซ่าครับมาวันนี้ก็มากันเยอะเลยครับ ยกสี่ครับ เอายกสี่ เอาหลุดหลุดโดนโดนแข้งเหมือนกันนะหลุดโดนแข้งครับ โอ้ยเอาแล้วครับน้ำเพชรโอ้โห
หนักหนักติดตามแล้วพี่น้อง
นี่ยกสี่ครับ แดงนี่น้ำเพชรจากอำเภอปรางกู่ครับ น้ำเงินฟ้าทลายโจรจากอำเภอกาบเชิง แต่ศรีสะเกษเจอสุรินทร์ครับคู่นี้ครับ โคจรมาเจอกันที่หนองแก้วครับกันทลาลม ยกสี่ครับ อืมอืมแม่ดูครับโอ้วางวางวางแข้งครับอาดูใน อ่าดูครับ โอ้ โอ้วันนี้ทาง ทีมงาน ผู้ช่วยมนตรีเวียงคำนี่ก็ลุ้นตลอดเลยครับ ยกสี่ครับ สมเพียรชัยสุวรรณนะครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที ถือว่ากรรมการ ถือว่า ช่วงหลังๆนี่โปรโมเตอร์ไว้วางใจครับกรรมการชุดอาจารย์สำราญ โสธรพิทักษ์สกุลนะครับ วันที่ยี่สิบสามก็จะเดินทางไปตัดสินที่งานนมัสการพระเจ้าใหญ่คุ้มคำนะครับ หมดยกที่สี่